สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูเอมิกานะคะกับวิชาภาษาไทยค่ะชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในเรื่องของธรรมชาติของภาษาค่ะ คำว่าภาษานะคะเป็นศัพท์ภาษาสันสกฤตมาจากรากศัพท์ว่าภาษ มีความหมายว่า พูดหรือว่ากล่าวหรือว่าบอกนะคะ ภาษาจึงมีความหมายตามรูปศัพท์ว่าการพูด การกล่าวหรือว่าการบอกนั่นเองนะคะ เมื่อพิจารณาความหมายของคำว่าภาษาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะแบ่งได้เป็นความหมายอย่างกว้างแล้วก็ความหมายอย่างแคบนะคะ ค่ะ ความหมายอย่างกว้างของคำว่าภาษานะคะก็คือ การแสดงออกเพื่อการสื่อความหมายโดยมีกฎเกณฑ์ที่รับรู้ร่วมกันระหว่างผู้ส่งสารกับผู้รับสารซึ่งอาจเป็นการสื่อสารระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ หรือมนุษย์กับสัตว์หรือว่ามนุษย์กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะคะ ส่วนความหมายอย่างแคบ ภาษาหมายถึงถ้อยคำที่มนุษย์ใช้สื่อความหมาย ภาษาตามในนี้จึงจำกัดลงมา เฉพาะ วจนะภาษา อันเป็นภาษาที่ใช้เฉพาะมนุษย์กับมนุษย์และใช้สื่อที่สำคัญคือเสียงพูดในการสื่อสารระหว่างกันเท่านั้นนะคะ ค่ะ ทีนี้เราลองมาดูลักษณะร่วมนะคะ อันเป็นธรรมชาติของภาษาเนี่ยจะมีอยู่สี่ประการด้วยกันนะคะมีอะไรบ้าง หนึ่ง ภาษาใช้เสียงสื่อความหมาย สอง ภาษาเกิดจากหน่วยในภาษาที่ประกอบกันเป็นหน่วยที่ใหญ่ขึ้น สาม ภาษามีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็สี่ค่ะภาษาต่างๆมีลักษณะที่เหมือนกันและแตกต่างกัน นะคะ มาดูอันที่หนึ่งเลยค่ะ ภาษาใช้เสียงสื่อความหมายนะคะ เสียงเป็นสื่อนะคะที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้มนุษย์สื่อสารกันได้ ความเข้าใจในที่นี้เออมันเกิดจากการรับรู้ความหมายที่ตรงกันระหว่างผู้ส่งสารกับผู้รับสารนะคะ แต่สิ่งที่ควรพิจารณาก็คือการกำหนดว่าเสียงใดจะมีความหมายนั้นน่ะส่วนใหญ่มันเกิดจากการสมมุติหรือว่ากำหนดกันขึ้นเองภายในกลุ่มชนที่ใช้ภาษานั้นนะคะ ด้วยเหตุเนี้ยเราจึงไม่สามารถหาเหตุผลได้ว่า เออเหตุผลใด จึงเรียกสิ่งนั้นสิ่งนี้ ว่าเช่นนั้นว่าเช่นนี้นะคะเช่น ทำไมเราจึงเรียกสารประกอบระหว่างธาตุไฮโดรเจนและออกซิเจนในอัตราส่วนหนึ่งต่อแปดโดยน้ำหนักไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส นะคะ เราเรียกว่าน้ำ นักเรียนจะได้จะเห็นได้ว่าคำนี้มัน ไม่ได้มีเสียงที่สัมพันธ์กับความหมายของคำว่าน้ำเลย เหมือนที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้อะค่ะ หรือในกรณีที่คนต่างภาษาเรียกสิ่งเดียวกันด้วยเสียงที่ต่างกันนะคะ เช่น คนไทยอ่ะเอ่อเรียกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมมีขนยาวนุ่ม มีหลายสี เป็นสัตว์เลี้ยงที่สวยงาม แล้วก็สามารถจับหนูได้ เราเรียก ว่าแมว ในขณะที่คนที่ใช้ภาษาอังกฤษ จะเรียกว่า cat นะคะหรือถ้าเป็นภาษาเขมรเขาจะเรียกแมวว่าชมาเนี่ยค่ะ แต่ทุกอันแปลว่าแมวนะคะ เมื่อ พิจารณาถ้อยคำเฉพาะในภาษาไทยอ่ะ อาจจะพบว่ามีคำส่วนหนึ่งที่เสียงสัมพันธ์กับความหมาย นะคะ เช่น คำที่เลียนเสียงธรรมชาติ เช่นเสียงเปรี้ยง เสียงคลื่นเงี้ยค่ะ หรือคำที่เป็นชื่อของสัตว์เช่น แมว ตุ๊กแก อีกาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคำที่มีเสียงพยัญชนะสระที่ใกล้เคียงกันแล้วมีความหมายคล้ายกัน เช่น คำที่แสดงความหมายเกี่ยวกับสภาพที่ไม่ตรงอะค่ะ อะไรคะที่ที่แปลว่าไม่ตรง เช่น เข เก เซ เป๋ เนี่ยค่ะเป็นต้นนะคะหรือว่าคำที่แสดงความหมายเกี่ยวกับสภาพที่ว่าแบนหรือว่าแผ่ออกไปเช่นคำว่าฉาบ คำว่า ทาบ คำว่าราบ หรือว่าคำว่านาบอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้มาดูอันต่อมาค่ะ อันที่สองค่ะ ภาษาเกิดจากหน่วยในภาษาที่ประกอบกันเป็นหน่วยที่ใหญ่ขึ้น นะคะ ภาษา หรือว่าหน่วยในภาษาเนี่ยมันหมายถึงเสียงที่มีนัยสำคัญ และทำให้มันเกิดความหมายที่แตกต่างกัน นะคะ นักภาษาศาสตร์จะศึกษาหน่วยเสียงในภาษาจากการวิเคราะห์คู่เทียบเสียง คือการเปรียบเทียบคำสองคำที่มีองค์ประกอบเหมือนกันทุกอย่าง นะคะยกเว้นหน่วยเสียงที่ต้องการการวิเคราะห์เช่น เปรียบเทียบคำว่า Cat rat นะคะ คำทั้งสองมีความหมายต่างกันแต่ โดยหน่วยเสียงที่ต่างกันมีเฉพาะเสียงหรือหรือหน่วยเสียงพยัญชนะต้นที่เหมือนกัน cat ก็ตัว C ถูกไหมคะ rat ก็ตัว R เนี้ยค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นมันมีนัยสำคัญที่ทำให้เกิดความหมายที่ต่างกันขึ้น หน่วยเสียงทั้งสองจึงมีคุณสมบัติเป็นหน่วยเสียงคนละหน่วยเสียงกันนะคะอย่างนี้เป็นต้น นะคะ ค่ะทีนี้ลองมาดูในข้อที่สามค่ะ นะคะ ข้อที่สาม ภาษามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ภาษาทุกภาษาค่ะย่อมมีการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงของภาษานั้นเกิดจากการใช้ภาษาของมนุษย์นั่นเองนะคะบางครั้งอาจเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนความหมายหรือเปลี่ยนคำที่ใช้ร่วมกันไปบ้างนะคะ หรืออาจสูญไปจากภาษาเลยก็มีนะคะเพราะฉะนั้นสาเหตุที่ทำให้ภาษาไทยมีการเปลี่ยนแปลง สามารถสันนิษฐานได้ว่า นะคะอันที่หนึ่งเลยค่ะ การออกเสียงพูดจากันในชีวิตประจำวัน นะคะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านเสียงหลายอย่างเลยนะคะสามารถยกตัวอย่างให้นักเรียนสังเกตได้ดังนี้ค่ะ อันที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การกร่อนเสียงค่ะ คำสองพยางค์ในภาษาไทยจะออกเสียงเน้นหนักที่พยางค์ท้ายนะคะทำให้พยางค์ต้นกร่อนเสียงเป็นพยางค์เบาเช่นหมากพร้าว ก็จะกร่อนเสียงเป็นมะพร้าวนะคะ ตาวัน ก็จะเป็นตะวัน สายดือก็จะเป็นสะดือ ลูกอ่อนก็เป็นละอ่อนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หนึ่งจุดสอง ค่ะการกลมกลืนเสียง เสียงที่อยู่ใกล้กันก็กลมกลืนเสียงเข้าหากันนะคะเช่นเสียงรอนะคะ กลมกลืนเสียงเข้าหาเสียงงอ ในคำว่าอย่างไร นะคะจึงออกเสียงสำนวนภาษาพูดว่า อย่างไง หรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนะคะ หนึ่งจุดสาม การเปลี่ยนแปลงด้านเสียงสระ นะคะเสียงสระที่เคยเป็นสระเสียงยาวอาจจะออกเสียงสั้นลงหรือว่ากลับกัน เช่นน้ำ ถ้าพิจารณาจากรูปเขียนในสมัยก่อนควรออกเสียงเป็นสระเสียงสั้น แต่ในปัจจุบันนะคะเราออกเสียงคำนี้เป็นสระเสียงยาว ส่วนท่าน เรากลับ ออกเสียงเป็นสระเสียงสั้นซึ่งไม่ตรงกับรูปเขียนเลยนะคะ ต่อมาค่ะ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ การเปลี่ยนแปลงด้านเสียงวรรณยุกต์นะคะ เสียงวรรณยุกต์ถือว่าเป็นเสียงที่เปลี่ยนแปลงง่ายเพราะว่าขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมและความนิยมในการออกเสียงของแต่ละท้องถิ่น นะเช่นประโยค มาทำอะไรเนี่ยค่ะคนภาคกลาง ออกเสียงคำตามวรรณยุกต์ภาษาไทยมาตรฐานว่า มาทำอะไร นะคะขณะที่คนภาคใต้ออกเสียงว่า มาตำไร อ่า นอกจากนี้ คำบางคำเมื่อเวลาเปลี่ยนแปลงไปการออกเสียงวรรณยุกต์มันก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะเช่นคำว่า วิสูตร วิเศษ หรือวิชัย สมัยก่อนจะออกเสียงพยางค์แรกด้วยเสียงวรรณยุกต์โทว่า วิสูตร วิเศษและวิชัย นะคะตามลำดับแต่ในปัจจุบันเนี่ยออกเสียงเป็นเสียงวรรณยุกต์ตรี ตามรูปเขียนนะคะ ค่ะต่อมาอันที่สองเลยค่ะ ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม คำที่มีใช้ในภาษาเมื่อถึงสมัยหนึ่งเนี่ยอาจจะเลิกลาหรือ เปลี่ยนแปลงความหมายไปเนื่องจากว่ามันไม่ได้รับความนิยมนะคะหรือสิ่งแวดล้อมเดิมขณะที่ใช้คำนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วเช่นคำว่าดงข้าว นะคะ การดงข้าวหมายถึงการหุงข้าวโดยนำหม้อหุงข้าวที่เช็ดน้ำข้าวแล้วตั้ง ไฟอ่อนๆเพื่อให้ระบุไอ้เพื่อให้ระอุ นะคะแต่เนื่องจากปัจจุบันนิยมใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ทำให้คำว่าดงข้าว ไม่ค่อยได้ใช้แล้วหรือใช้น้อยในบางท้องถิ่นเท่านั้นนะคะ ค่ะต่อมาค่ะข้อที่สามค่ะ อิทธิพลของภาษาอื่น การติดต่อกับชนชาติอื่นทำให้คนไทยยืม คำภาษาอื่นมาใช้นะคะในการยืมคำภาษาอื่นมาใช้เนี่ยเราจะดัดแปลงให้เข้ากับลักษณะภาษาไทย เช่นคำยืมจากภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต ซึ่งมีหลายพยางค์เราจะดัดแปลงให้พยางค์น้อยลงโดยใช้เครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับอักษรนะคะ เรียนรู้จักเครื่องหมายทัณฑฆาตไหมคะ ตัวการันไงคะลูกนะคะ ก็คือตัวการันนะคะ เป็นการฆ่าเสียงที่เราไม่อยากจะออกเสียงนะคะเช่นคำว่าการ การในที่นี้มาจากคำว่าการจนะ นะคะนอหนูการันแต่เราไม่ออกเสียง นอหนู ก็เลยอ่านแค่คำว่าการ หรือคำว่าโพ ต้นโพอะค่ะคำว่ากษัตริย์เป็นต้นนะคะ ค่ะต่อมาค่ะ เราลองมาดูนะคะหัวข้อต่อไป อ่า อันนี้เป็นตารางที่อยู่ในหนังสือของเรานะคะ เป็นหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในหน้าที่สิบ นะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือแล้วก็ดูตามครูไปได้เลยนะคะ จะได้เห็นชัดมากกว่าเดิมนะคะ ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ภาษาต่างๆมีลักษณะที่เหมือนกันและต่างกัน นะคะ ลักษณะเหมือนกันของภาษามีอะไรบ้าง หนึ่ง ใช้เสียงสื่อความหมาย ได้แก่เสียงพยัญชนะและเสียงสระ ยกเว้นเสียงวรรณยุกต์ที่มีเฉพาะบางภาษาเท่านั้นนะคะ สอง มีวิธีการสร้างศัพท์หรือคำใหม่โดยเปลี่ยนแปลงศัพท์เดิมหรือนำศัพท์อื่นมาผสมนะคะ ที่เราเรียกว่าคำประสม คำซ้ำ คำซ้อนนั่นเองนะคะ อันที่สามอะค่ะ มีถ้อยคำสำนวนใช้ในความหมายใหม่ เช่น ต้อนหมูเข้าเล้า แปลตามตัวว่าเออกวาดต้อนหมูเข้าไปในเล้าหมู แต่เมื่อใช้เป็นสำนวนหมายความว่า บังคับคนที่ไม่มีทางสู้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ มีคำชนิดต่างๆ ได้แก่คำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน คำอุทาน เป็นต้นนะคะ ข้อห้าค่ะ มีวิธีการสร้างประโยคและขยายประโยคได้อย่างไม่มีขีดจำกัด อันที่หกค่ะ มีวิธีการแสดงเจตนาและความคิดเหมือนกัน เช่น ประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ นะคะ ประโยคคำสั่งเป็นต้นนะคะ เจ็ดค่ะ ภาษามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อ่ะ ทีนี้ลองมาดู ลักษณะต่างกันของภาษาบ้าง ลักษณะต่างกันของภาษาเนี่ย มีอยู่สองข้อนะคะ หนึ่ง มีเสียงไม่เท่ากันนะคะ แต่ละภาษาจะมีเสียงพยัญชนะเสียงสระหรือว่าเสียงวรรณยุกต์เนี่ยไม่เท่ากัน อย่างของภาษาไทยเนี่ย ก็จะมีรูปพยัญชนะ สี่สิบสี่ ตัว ยี่สิบเอ็ด เสียงนะคะ แต่พยัญชนะในภาษาอังกฤษมีเพียง ยี่สิบหก เสียงนะคะ อย่างนี้เป็นต้น ต่อไปข้อที่สองค่ะ มีโครงสร้างทางไวยากรณ์แตกต่างกัน เช่น ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ภาษาไทยจะเรียกอาจจะเรียบเรียงประโยคเป็นแบบประธาน กริยากรรมนะคะ แต่ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาฮินดีจะเรียงประโยคเป็น ประธาน กรรม แล้วก็กริยาเป็นต้นนะคะ มาดูต่อมาเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่า ธรรมชาติของภาษาเป็นอย่างไรนะคะเรียนลองมาทำแบบฝึกหัด หรืองานของครูในสามข้อนี้ครูไม่ให้มากนะคะครูให้แค่สามข้อข้อที่หนึ่งค่ะ ภาษาของมนุษย์แตกต่างจากภาษาของสัตว์อื่นๆอย่างไรปัจจัยใดที่ทำให้มนุษย์สร้างระบบภาษาที่พัฒนามากกว่าสัตว์นะคะข้อสองค่ะ ธรรมชาติของภาษาโดยทั่วไปมีอะไรบ้างอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างประกอบด้วยนะคะอันที่สามค่ะเหตุใดมนุษย์จึงสามารถสร้างถ้อยคำได้ไม่จำกัดทั้งที่ระบบเสียงในภาษามีจำนวนจำกัด นะคะทำลงไปในสมุดเลยนะคะแล้วตอนเปิดเทอมอะค่ะเอามาส่งครูนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยร่วมกันในห้องนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ